สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับ ช่องนี้มีแต่เพื่อนครับวันนี้จะมาประกาศรับซื้อนะครับตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆแล้วก็นะครับ ให้เพื่อนๆหามาขายให้ผมนะฮะเอาแบบไม่อั้นเลยนะครับในขณะนี้นะ นะครับถือว่านะครับ เราช่วยกันเนาะนะครับใครมีก็มาขายได้นะครับไม่ว่ากันสวัสดีสองท่านครับที่เข้ามาครับผมห้าท่านครับ เป็นไงฮะฉากหลังนะฮะเปลี่ยนแปลงใหม่ <laughs> ชัดเจนไหม นะฮะทักทายกันหน่อยฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสี่สิบเจ็ดท่านครับสวัสดีครับผมนะฮะ สวัสดีครับผมนะฮะขอบคุณเพื่อนๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ stream สดนะฮะเอาวันนี้เลยนะครับเนื่องจากว่าหลายวันเลย ยังไม่ได้อ่าพูดคุยกันเนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ นะฮะ กล้องที่ถ่ายทำนะครับก็เลยแบบ คลิปที่แล้วเนี่ยบอกว่าอะไรนะฮะแบบ ชนิดว่าแบบสว่างเกินไปใช่ไหมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามเลยนะฮะ เดี๋ยวครับให้ถึงหนึ่งล้านเร็วๆนะฮะถ้าถึงหนึ่งล้านท่านเมื่อไหร่เนี่ย นะครับบอกว่า Siam Channel นี่จัดหนักนะฮะจัดหนักนะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องให้กำลังใจนะครับกด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Siam Channel ด้วยนะครับวันนี้จะมาซื้อเพิ่มเลยนะฮะซื้อนะครับซื้อจริงๆฮะหนึ่งร้อยแปดท่านครับสวัสดีครับ ขอบคุณถูกใจสิบสี่ท่านนะครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตทักทายเพื่อนๆหน่อยนิดนึงเนาะนี่ครับในขณะที่รอกัน ซื้อแบบไม่อั้นเลยนะครับซื้อแบบไม่อั้นเลยนะครับ รบกวนนิดนึงนะฮะดูคลิปให้จบนะครับเพื่อนๆครับ ดูคลิปให้จบนะฮะ นะครับทุกท่านนะฮะต้องดูคลิปให้จบนะครับว่าสิ่งที่ผมจะซื้อนั้นแบบไหนอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นก็รบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะฮะ อันนี้เป็น stream สดแบบนี้นั้นแน่นอนครับในส่วนของ การที่ แบบตัดต่อนี่ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นก็ จะเป็นในเรื่องของ นะฮะการบรรยายไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมกำลังเข้าหาเพื่อนๆอยู่นะครับ นะฮะกำลังดูว่าใครนะครับทักทายมาบ้าง นะครับยังรออยู่นิดนึงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆครับ ร้อยห้าท่านนะฮะอีกสองไอ้สามท่านหายไปแล้ว <laughs> สวัสดี โอเคเอาแบบคลิปนี้เนี่ยสัก ห้าแสนไลค์ได้ไหมฮะ ห้าแสนไลค์ได้ไหมมีคนพูดตามหลังผมด้วยเห็นนะฮะในคลิป นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีโอ้โหมีมาเยอะนะครับคิดถึงกันไหมครับคิดถึงกันไหม เอฟ ซี นะครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะพี่ๆครูบาอาจารย์ทุกท่านคิดถึงกันไหมฮะเพราะว่าไม่ได้ stream สดกันหลายวันนะฮะเนื่องจากว่านี่ครับมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ นะฮะกล้องในการชัดเจนไหมฮะกล้องนี้ชัดเจนไหม นะครับสวัสดีครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะฮะในขณะที่รอเพื่อนๆเนาะซื้อจริงนะฮะ Siam Channel ซื้อจริงนะฮะไม่ต้องกังวลใจขอให้คนดูคลิปให้จบนะครับ เราจะซื้อท่าน แล้วก็ก่อนอื่นผมประกาศหาคนนี้ก่อน เจ้าของเหรียญนี้แหละนะฮะเจ้าของเหรียญนี้นะครับ นี่ฮะ ส่งมาขายนะฮะเพราะว่าท่านไม่ให้เบอร์โทรผมมานะครับเดี๋ยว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 ขออนุญาต ถ้าดูคลิปผมอยู่นะครับติดต่อกลับด้วยจะโอนตังไม่ใช่อะไรนะครับ ผมหาอ่าหาข้อความที่คุยกันไม่ไม่จบนะฮะ ท่านสุรพัฒน์นี่นะฮะนิยมสมานนี่นะครับ หมู่เก้าตำบลทุ่งสงขลา ถนนหนองแร่นะฮะอำเภอศรีราชาจังหวัด ชลบุรีติดต่อกลับด้วยนะครับทีมงานรอโอนตังอยู่เพราะว่า ต้องแนะนำเพื่อนๆนิดนึงนะฮะส่งของมาขายให้กับ Siam Channel เนี่ยผมแนะนำก่อนอันดับแรกเนี่ย เพื่อนๆต้อง ให้เบอร์โทรก่อนอันดับแรกมาในซองเลยนะครับมาในซองเลยบางครั้งคุยข้อความในเรื่องของไลน์เนี่ย โอ้ไลน์วันหนึ่งเป็นหมื่นเนี่ยนะฮะเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยบางครั้งมันมัน ดูไม่ทันแล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณเนี่ยฮะส่งมาขายนะฮะ ขอบคุณนะครับน่ารักมากเลยจากใครนะนี่เจมจีลานะเนี่ยจีลานี่ ผมมีมาเป็นกล่องเลยนี่ของใครบ้างก็ไม่รู้เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมซื้ออะไรบ้าง นะครับ อ่านะฮะเดี๋ยวรอเพื่อนๆนิดนึงเนาะนะครับให้ถึงสักสองร้อยได้มานะครับนานๆเอาทีนะครับเนี่ยฮะผมต้องบอกว่าเหรียญนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องตรงกลางพอพาน แต่ผมรับซื้อของเพื่อนๆครับ เป็นไงฮะ ซื้อแต่เพื่อนๆดูให้จบนะครับว่าผมจะซื้อแบบไหน ไม่ต้องลงตรงกลางนะครับมันแพงไปนะแพงไปแพงมาแพงมาแพงไปตอนนี้ นะครับราคาก็อาจจะหล่นนะครับ นะครับมาดูกันนะครับในส่วนของนะฮะเหรียญที่ผมกำลังจะพูดถึงดังต่อไปนี้นะครับ นะฮะสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงกับเพื่อนๆดังต่อไปนี้ เหรียญเนี่ยนะครับเอ่อ เดี๋ยวขออนุญาตนะ